เอาละฮะ น้องๆหนูๆผู้ชื่นชอบ Dandy's World ทุกคน ในวันนี้เราจะมาเล่นตูนอีกหนึ่งตัวที่อยู่ในฮาโลวีนกัน ให้ทายว่าเป็นตัวอะไร <laughs> ทายทำไมวะ ยังไงก็ดูภาพหน้าปกอยู่แล้วนี่หว่า ทุกคนคงรู้กันอยู่แล้ว ในวันนี้เราจะมาเล่นตัวนี้ Soulvester จากประวัติอันชัดเจนของเขา คนคนนี้เป็นพี่น้องกับคอนนีวิญญาณตามติดฮาโลวีนของครั้งที่แล้วฮะโอ้ แต่เราก็ไม่รู้ว่าระหว่างคอนนี่กับ Soulvester ใครคือพี่ใครคือน้องเหมือนกัน ใครรู้ข้อมูลเชิงลึกสามารถที่จะพิมพ์บอกไว้ได้นะฮะเดี๋ยวผมไปอ่านได้ ส่วนในตอนนี้เรามาดูก่อนดีกว่า ว่าถ้าเกิดน้องๆอยากจะได้เจ้าตัวนี้ต้องเตรียมอะไรกันมาบ้าง อย่างแรกเลยคือ 700 pumpkin เมื่อมีค่าเงินพอแล้วก็มาดูที่ research กันบ้างดีกว่าฮะ ต้องมีทั้งหมด 50% research ของ Twisted Soulvester หากมีครบแล้วทุกคนไปดูที่status ของเขากันบ้างดีกว่า Soulvester ณ ปัจจุบันเป็นตูนตัวแรกและตัวเดียวที่มีหัวใจมากถึง 4 หัวใจด้วยกัน ส่วน skill check max มาเต็มที่ 5 ดาว Movement Speed 1 ดาว Stamina 1 ดาว Stealth พื้นฐาน 3 ดาว และ Attention Speed 5 ดาวเต็ม นั่นก็หมายความว่า Soulvester จัดอยู่ในประเภทสายปั่นเครื่องอย่างแน่นอน แต่ว่า Movement Speed กับ Stamina ดาวเดียวเองเหรอ โอ้โห คอนนี่ Stamina ยัง 3 มาทุกคน แต่คอนนี่มันมี ability ที่เอาไว้ล่องหนได้ไง มันก็พอหนีได้ แต่ของ Soulvester มันจะเป็น <laughs> ประเภท passive นะทุกคนก็เขียนไว้ตรงๆเลยว่าเพิ่มหัวใจพิเศษให้1ดวง แค่นั้นน่ะ เอามา700เย้ ทั้งที่เป็นพี่น้องกันไงคนนี้ไม่ใช่วิญญาณละเนี่ย มีขามีแขนครบเลยอะ โอ้ ว้าว เฮ้ยเฮ้ยใส่หน้ากากด้วย โอ้โหเท่ ในส่วน ticket ของ Soulvester นั้นจะมีชื่อว่าโซซอสเมื่อ Twisted ทำการโจมตีคนที่ใส่โซซอสเข้าไป Twisted ตัวนั้นจะโดน debuff speed 15%เป็นเวลา 30 วินาที แต่ว่าไม่สามารถ stack กันได้นะฮะ แล้วก็ในคลิปของรีเบคก้ามีน้องหลายคนบ่นนิดๆหน่อยๆว่าพี่ฮะพี่ไม่แจกอีกแล้วเหรอกับ Robux 500 Robux กันหนูไม่ได้อะไรแบบนี้ก็เลยคิดว่า โอเค แจกก็ได้ครับผมสำหรับใครที่อยากได้ 500 Robux เพื่อเอาไปซื้อ skin collab กับ Care Bear นะฮะ กติกาง่ายๆอยู่แล้ว ก็แค่กดไลค์คลิปนี้ พร้อมกับกดติดตามช่องของผมเอาไว้ เมื่อน้องๆทำทั้งสองอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้คอมเมนต์มาว่าพี่น้องคู่นี้ระหว่าง Soulvester และคอนนี่นี่สองคู่นี้นะฮะ น้องๆชอบคนไหนมากกว่ากัน เพราะอะไร โอ้โห มีแต่พ่อนักสืบ <laughs> ไล่ซึ่งตัวรอลำบากละงานนี้ จะไปได้สักกี่ชั้นกันวะเนี่ยตี้นี้ โอ้ โห ก็รู้หรอกว่าอยากได้ research กันใจจะขาด แต่ก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ โอ้โห แล้วไปทางเดียวกันด้วย ดีสุดยอดไปด้วยกันเลยไป stamina 1ดาวนี่มัน100เดียวเองเหรอวะทุกคน มันน้อยจังวะ น้อยแบบน่าใจหายมากอะวิ่งทีดูดิหายไปครึ่งหลอดใช้ชีวิตแบบลำบากยากเข็น จะวิ่งไปหาเครื่องยังไม่กล้าเลยตอนนี้โอ้ยเจอแล้ว เดี๋ยวเราปั่นให้มากเราปั่นไวมากเลยได้ปะ เรา5ดาวเต็มทุกค่าเลยนะนี่ยืนให้เลยนี่นี่ไม่ให้ใช่ไหมโอเค อ้าวซัดเต็มที่วิ่งเต็มข้อไปถึงตรงกำแพงนั้นก็เท่ากับว่า stamina หายไป50ครับ เออ ฮะ เอาถ้าเราว่าเราเดินนี่อ้าวโอเคกลายเป็นมี3หัวใจเท่าคนอื่นแล้ว อย่า นี่แค่วิ่งอย่างรุนมานี่เนี่ย stamina หมดเรียบร้อยโอ้โหไว ไวมากอ่ะแค่ชั้นเดียวเพื่อนหายไปแล้วหนึ่ง เชลลี่หายไปไหนอะแหลกเหรอหรือไม่ชอบอะไรตัวพ่อหนังสือหรือเปล่าก็เลยกดออกซะเลย เฮ้ยขอเครื่องนั้นเถอะขอร้องแหละขอลองปั่นบ้าง เกิดมาเพื่อปั่นจะไม่ได้ปั่นเลยเหรออู้ มันช้าขนาดนั้นเหรอวะนะเฮ้ยทำไมหันซ้ายหันขวางั้นนะ ลอกแหลกลอกแหลกเงอะลอกแหลกลอกแหลกโอ้โหช้ามากทุกคนกดข้อสบายกด2ทีปั๊มมาครึ่งทางแล้ว โอ้โห เกิดมาเพื่อปั่นจริงๆเลย บอกเลยนะคอนนี่อ่ะเป็นหนึ่งในตูนที่เราเล่นน้อยที่สุดแล้วทุกคน คือเราไม่ค่อยชอบไอ้ตัวที่มันช้าๆอึดอัดเท่าไหร่เลยอ่ะ มันลำบากเรามากเวลาเล่นอ่ะ และตัวนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ <laughs> ไม่น่าจะหยิบมาเล่นบ่อยสักเท่าไหร่นักหรอกมันไม่มี skill ในการเอาตัวรอดเลยอ่ะให้พูดก็แทบไม่ต่างอะไรจากกุ้งเท่าไหร่อ่ะแต่กุ้งตัวนั้นมันทำเพื่อความเร้าใจไงและอย่างเราชอบกุ้งเป็นพิเศษด้วยแต่ตัวนี้มัน <laughs> ให้พูดเลยไหมมันคือกุ้งที่มีหัวใจมากกว่าปกติ <laughs> มันดูเกินไปไหมอย่างน้อยเขาก็ปั่นไวเนาะแต่มันก็แค่ปั่นไว ถ้าเราไม่มี stamina ในการวิ่งไปหาเครื่องปั่นไวมันก็ไร้ประโยชน์หรือเปล่าอ่ะแล้วไงเราได้ปั่นคนเดียวช่ำๆเลยละเนี่ยเอ้าเพื่อนโดนงับอีกแล้วให้ทายว่าจะเป็นยัตต้าหรือจะเป็นพ่อนักสืบที่มีอยู่ แหลกเลยเหรอ ฮะไปถึงชั้น5ไม่ได้ตีเนี่ย โอ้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 แล้วทำไมต้องมาให้เราด้วยโอ้โหวิ่งก็ช้าเมื่อกี้หลบไม่ทันเหรอเพราะจริงเหรอโอ้โหแค่ตัวนี้เนี่ยนะหนีไม่ทันงั้นเหรอเอ้าการเสียสละอันเปล่าประโยชน์นั่น ทำไม
5 minutes later.
เงี้ย ทำไมผมถึงรู้สึกแปลกแยกเหลือเกินนะ ดูดิ มีแต่พ่อหนังสือเต็มไปหมดเลยคนอื่นไปหมดแล้ว <laughs> ว้าวแต่น้อยก็มาถึงชั้น5เลยนะไม่อยากจะเชื่อ พี่ชาโอ้เรเบคก้าท้อแท้เหลือเกินเว้ย อย่านะอย่าตามมานะ วิ่งเข้าดิอุ้ยมันวิ่งช้าจังว่ามันหนักเกาะหรือไงเฮ้ยหมดแต่มีหน้าโอ้ยมีโค้กอยู่เงี้ยไปกันต่อเฮ้อเฮ้อ เป็นอัศวินแท้ๆน่าจะฝึกออกกำลังกายมาอย่างดีแท้ๆแต่ stamina มีแค่100เดียวโอ้โห ถอดเกราะเดินเถอะพี่ ยังดีที่มี4หัวใจมาแล้ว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 แต่หน้าหมดแล้วโว้ยไม่เหลือ item ด้วยโอ้โหชีวิตวิกฤตขั้นสุดพวกพ่อนักสืบทั้งหลายพยายามหน่อยปั่นเยอะๆหน่อย อาดาโอ้โหมืออะไรวะเนี่ย มีกุ้งด้วยตัวนั้นจะเป็นบลัสเอาเข้าจริงนะทุกคนเจ้าตัว Soulvester เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะด้วยการที่มันปั่นเต็มซะขนาดนั้นอะถ้าเราจัดตี้ดีๆอะก็คือต้องมีตัวรอดแหละใช่ไม่งั้นไม่รอดแบบนี้ถ้ามีตัวรอดดีๆสักคนหนึ่งแล้วเราก็ทำหน้าที่ปั่นแบบชำนาญการพิเศษอะ มันจะไปไวมากเลยนะมันเป็นตัวละครที่ไม่เหมาะกับการโซโล่แล้วกันถ้าใครโซโล่ได้ก็เอาเลย <laughs> แงบ อีก2เครื่องโอ๊ยอะไรอะอยู่ดีก็โผล่มาเงี้ยตกใจหมดดิ โดนไหมเนี่ยไม่โดนจ้าฮะ นี่แน่ไปกันเลยทุกคนหน้าลิฟต์อยู่โคตรไกล ไปไม่ถึงเงอะ โอ้อันนี้ก็อยู่อีกหลบก่อนไอ้กุ้งกุ้งเฮ้ยชอวิ่งด้วย stamina ทั้งหมดที่มีและเอาตัวรอดให้ได้โดนไหมเนี่ยไม่โดนหรอกโอ้โหถ้าโดนกุ้งต่อยได้ก็พอเถอะตัวนี้ โอ้ มหันตภัยร้ายกระฮืบคลานเข้ามาแล้วความมืดมิดกับแสงไฟสีเขียวละหองละแหงนี่จะพาเราไปได้ถึงชั้น10ไหมนะสรุปแล้วพ่ออัศวินเขาเป็นวิญญาณใช่ไหมเนี่ยเหมือนกับคอนนี่อ่ะแต่ทำไมเขาถึงมีขาล่ะ โอ้โหมีตัวนี้มาด้วย งัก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  เก็บมา โอ้ทุกคน เราต้องปฏิบัติกับเขาด้วยความยำเกรงเขาค่อนข้างที่จะดุร้ายและหางยาวเป็นพิเศษหากเราทำให้เขาโกรธเคืองแล้วก็ได้แต่วิ่งครับไม่ไหวแล้ววิ่งวิ่งเท่านั้นอย่ายืดห่างนะเว้ยอย่าพึ่งนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยชึบยืดยังไปแล้วนะอย่า นี่ ใช้ได้นะครับผมทริคนี้ปฏิบัติกับสาวน้อยด้วยความยำเกรงยาไหมไม่ในตอนนี้เราขาด research ของตัวหมาป่ากับตัวฟักทองเท่านั้นนะทุกคน อยากได้2ตัวนั้นอ่ะขอร้องแหละ ตัวไหนสักตัวนะ หมาป่าหมาบ้านอะไรก็ได้เอ้ยหมาบ้านไม่เอาฟักทองถ้ามามันจะมีบอกเราก่อน ก็แปลว่าตัดออกไป มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นตัวเราอีกคนไหมนะเฮ้ยหมาหมาหมามา เฮ้ยเดี๋ยวอัศวินจะเป็นฟันหมาเองด้วยดาบวิญญาณของเรานี่ไงอีกเรดเอ๊ะนั่นพี่น้องเรานี่นาเราไม่สนใจพี่น้องเราหรอกนะตอนเนี้ยหมาเท่านั้น ไอหมาเนี่ยถ้าเกิดไฟดับมันจะเปลี่ยนร่างใช่ไหมฮะตอนเป็น ตอนเป็นตอนที่เราเรียกว่าอะไรนะตอนที่เราได้มาแล้วถ้าเกิดมันเป็น Twisted มันจะเปลี่ยนร่างเหมือนกันหรือเปล่าอ่ะโอ้โหตามติดชีวิตเลยโอ้โห โอ้เวแล้วสลัดให้หลุดด้วยทุกอย่างที่มี ไปแล้วโว้ย เอาละทุกคน เราเจอสาวน้อยที่น่ารักอีกแล้ว วิธีปฏิบัติกับเธอนั้น ต้องค่อยๆเข้าไปอย่างระมัดระวัง ไม่งั้นเธอจะโกรธเกรี้ยวเอาได้ เมื่อเธอโกรธเกรี้ยวมันยากนักที่เราจะสลัดเธอหลุด แม้แต่ลูกกวาดก็ไม่ช่วยนะบอกไว้ก่อนดูเหมือนเธอจะใจเย็นลงแล้วนะครับ ว้าวเป็นไปได้พยายามเข้าใกล้เธอแบบนิดๆหน่อยๆพอเป็นพิธี อย่าใกล้มาก ยิ่งกับตัวเราด้วยแล้วก็ ถ้าใกล้เธอแล้วก็มีหวังโดนแหลกแน่นอนไม่หลุดหรอกโอ้เจ้าจ้า ถือว่าอยู่คนละโลกนะครับ มีเพื่อนที่ไม่ได้ปฏิบัติกับเขาด้วยความยำเกรงก็จะเป็นแบบนั้นนั่นแหละใช้ไม่ได้เลยนะครับเนี่ยโอ้แย่แล้วครับแย่แล้วเหมือนเขาจะโกรธมาแล้วก็มาทางเราเว้ยแย่แล้ว หนึ่งดาวไม่ช่วยครับผม ทำไมต้องเป็นเธอ main character ที่เป็น Twisted มีมากมายทำไมต้องเป็นตัวที่เราหนีไม่พ้นว่าจะปั่นเครื่องนี้เสร็จเหงื่อชุ่มเกาะมาแล้วเกาะเป็นสนิมแล้วครับเอ้าเห็นเหรอโอ้โหสายตาหรือดมกลิ่นอะไรจะดีขนาดนั้น แต่ว่าเราก็ปฏิบัติกับเธอด้วยความยำเกรงแล้วนะและทำไมเธอถึงไม่ปฏิบัติกับเราด้วยความยำเกรงบ้าง เราเป็นอัศวินนะเว้ยกัดเข้าเหรอฮะกัดเข้าเหรอกัดเข้าให้คิดซะว่าเป็นปุ๋ยฝ้าย อ๋อโอเคเพื่อนกำลังโดนไล่ อีดโอ้โหสไลด์ปืดเอาเพื่อนปันเพื่อนปันเพื่อนปันเพื่อนวิ่งเลย เอ้าเหลือหนึ่งหัวใจเหมือนกันเหรอเพื่อนเพื่อนวิ่งนี่เพื่อนวิ่งไวไม่ใช่หรอหรือเราวิ่งเท่ากันวะ รู้แค่ว่าเพื่อนให้เราเป็นตัวล่อแหละ ไม่หยุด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  โอเค ฮะ ฮะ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  ป๊อปปี้ไม่เอาโอ้ยหมาอยู่นี่หมาอยู่นี่ โอ้โหป๊อปปี้จริงๆไม่เอาได้ไหมยังได้อยู่ทุกคนยังได้อยู่ป๊อปปี้หลุดไปแล้วฮะยาต้ากำลังเดินมา เดี๋ยวเรารี stamina ตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะ หลบมุมหลบมุม มันเหลือแค่นี้แล้วว่าแค่นิดเดียวว่าขอเสร็จเถอะชั้นเนี้ยนะ ไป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  อยู่นั่นอยู่นั่นทุกคนอยู่นั่นแล้วหมาอยู่ไหนหมาอยู่ไหนอุ้ยฟักทอง โอเคไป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  ฮะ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 
Late night drives in a car too fast. Trying to find love, but it never lasts. Looking in the mirror, but I don't see me.